สี่สิบโลฮะ
สี่สิบโล สี่สิบโลนะครับทลายนี้โลละปัจจุบัน
ปัจจุบันโลละแปดบาท บาทแปดบาทห้าสิบ
แปดบาทห้าสิบ
ถือไม้ด้วยครับถือไม้มองกล้องนะครับ
แปดบาทห้าสิบนะ เอาเอาคูณเข้าไปเอาคูณสี่สิบเข้าไป จะเป็นเงิน
สามร้อยสี่สิบบาท
สามร้อยสี่สิบบาท
ทลายเนี่ย
อ๋อ อ๋อเดือนสองครั้งนะ
ครับเดือนละสองครั้งสิบห้าวันหนึ่งครั้ง
งั้นปีนึงก็ออกตลอดเลย
ตลอดแต่ว่าธรรมชาติของปาล์มมันจะน้อยตอนเดือน มกราคมกุมภา
อ๋อคือช่วงนี้
ลูกเหมือนธรรมชาติมันจะหยุดหยุดคอที่ลูก
อ่ามันพักพักเนาะ มันพอมันพักปั๊บผลผลิตออกมาน้อยก็เลยส่งผลให้มันแพง
ราคาแพงขึ้น
อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้มันขายออกได้ แต่อย่าลืมว่าขณะนี้ เกษตรกรที่ลำบากก็ปุ๋ยราคาแพงร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อนซื้อ กระสอบละห้าร้อยศูนย์ศูนย์หกสิบเนี่ยห้าร้อยหกร้อยตอนนี้พันห้าครับ
ปุ๋ยแพงอะไรแพงอีก
ครับ
ค่าครองชีพแพง
ค่าครองชีพทุกอย่างน้ำมันแพงมันแพงหมดแล้ว
น้ำมันแพงยาปราบศัตรูพืช
โอ้เหมือนกัน
อยากให้เสียงนี้ได้ยินถึงสภาใหญ่
ครับอยากให้เสียงนี้ได้ยินถึงสภาใหญ่ว่าช่วยแก้ปัญหาหน่อยครับ
<laughs>
ข่าวดีดี
กับพี่คำรน
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
หยุดเปิดด่านสะเดาผ่านแดนนำเข้าน้ำมันปาล์ม หยุดบังคับใช้ บี เจ็ด เป็นพลังงานทางเลือก
อย่างเดียว
ปาล์มน้ำมันเป็นพืชการเมืองที่สร้างความขัดแย้งทางชนชั้นในสังคมไทย กลุ่มชาวสวนปาล์มน้ำมันบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
วันนี้นะครับก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะครับที่เราได้มีโอกาสมาพบกับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์ม เรายกสวนปาล์มมาเป็นอันดับแรกก่อนแต่ว่าอื่นๆนั้นมีอีกมากมายเหลือเกินเป็นพื้นที่เกษตรเป็นพื้น ดินไทยเป็นพื้นดินทองในวิถีเป็นวิถีเกษตรนะครับของพี่น้องเกษตรกร ก็เรียกว่าเป็น ตอนใต้ของภาคกลางซึ่งจะติดกับภาคภาคใต้ต่อไปนะครับ ก็ สวนปาล์ม มีมากมาย สวนปาล์มวันนี้ ราคาดี แต่ ทำไมมีปัญหา เราเจอกับประธานแปลงใหญ่ ปาล์มน้ำมันนะครับที่นี่ วันนี้ท่านจะพูดให้เราฟังว่า ทำไมเมื่อราคามันดีถึงโลละ แปดบาทแล้วเนี่ย ปัญหาอะไรข้างหน้านี้มันจะเกิดต่อไป แล้วทำไมในคณะกรรมการ ชุดนี้ เกษตรกรเสียงไม่ดัง ทำไมเขาไม่ฟังเสียงเกษตรกร ผู้ที่สร้างมูลค่าเพิ่ม ให้กับปาล์มเนี่ยนะครับ ปีปีเป็นแสนล้าน รัฐมีเงินจากปาล์มมหาศาลแต่ยามที่พี่น้องชาวปาล์มทุกข์ยาก ทำไมไม่ชายตามองทำไมไม่ฟังเสียงของเขาว่า ควรจะแก้ ยังไงกัน ต้องต้องเรียนถามพี่ประธานนะครับ นะประธานแปลงใหญ่พี่ชื่ออะไรนะฮะอ่ะเอาชื่อก่อน
ผมนายสมศักดิ์ทองถึกครับประธานแปลงใหญ่ปั๊มน้ำมันบางสะพานครับ
อืม ทุกข์และปัญหาที่พี่น้องชาวปาล์มประสบอยู่เวลานี้นะครับที่หนักอกท่านน่ะ ลองพูดถึงจุดใหญ่ๆเลยครับมันคืออะไร
เอ่อก่อนอื่นผมต้องขอบคุณทีมงานของคุณคำลนนะฮะที่ให้โอกาส ผมได้มาอ่า ระบายความรู้สึก
ครับ
ความรู้สึกของกลุ่มปาล์มน้ำมัน
ครับ
สิ่งหนึ่งที่
ครับ
เรา คับข้องใจนะครับ
อ่า อ่า
ในเรื่องของราคาของปาล์มน้ำมันในอนาคต
อืม
เพราะขณะนี้แม้ว่าปาล์มจะแพงถึงกิโลละสิบสองบาทแต่เป็นช่วงระยะเวลาสั้นเพราะผลผลิตมันน้อย
อ่า อ๋อ
นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ มีนโยบายของรัฐบาลเอา น้ำมันปาล์มไปทำพลังงานชีวมวลในเรื่องของ บี เจ็ด บี สิบ และ บียี่สิบ
อ๋อ
นะฮะ
ครับครับ
ต่อไปในอนาคตเนี่ยที่เกษตรกรกังวลอยู่ในเรื่องของนโยบายของรัฐนะครับ
อืม ครับ
ที่ผมพูดว่าปกติในปาล์มน้ำมันเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับเป็นรายได้ของประเทศแต่ว่า
ครับ
มันจะมีการเมืองเข้ามาแทรกซ้อน
อืม
นะครับ
แทรกแทรกซ้อนตรงไหน
คือเรื่องของนโยบาย
อ่านโยบาย
นโยบายเช่นเกษตรกรรณรงค์
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ย บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ ไม่มี
อ่า
รณรงค์จนกระทั่งรัฐบาลยอมรับว่า
อืม
น้ำมันไบโอดีเซลเนี่ยสามารถใช้กับเครื่องยนต์ไม่มีปัญหากับเครื่องยนต์
อ่า
จนกระทั่งเอาไปทำ บี เจ็ด บี สิบ และ บี ยี่สิบ
อ่าทำออกมาแล้ว
แต่ขณะนี้
อืมอืม
รัฐบาล เนื่องจาก น้ำมันดีเซลแพง
อ่า
กลุ่มสิบล้อ
ครับ
ได้มาเคลื่อนไหวว่าเอาน้ำมันดีเซลมาผสมผสมเป็น บี เจ็ด บี ยี่สิบ เนี่ยมันแพงเพราะดีน้ำมันปาล์ม
อ๋อไปเอาน้ำมันปาล์มซึ่งแพงอยู่มาบวกเข้าไป
ครับจริงๆได้ถอนออก
อืม
แต่จริงๆแล้วที่มันแพงเนี่ยหนึ่งตลาดโลกสอง
อืม
ถามว่ารัฐบาลทำไมไม่เชื่อมหรือไม่ยอมเสียสละในเรื่องบางส่วนเช่น
ครับ
ภาษีสรรพสามิตเนี่ย
อ่าอ่า
ทำไมไม่เฉือนเนื้อตัวเองออกในบางส่วน
อืม
แทนที่จะเอาไว้เอาแก้ปัญหาที่ตัวเองกับ ให้กลุ่มเกษตรกรทะเลาะกับกลุ่มสิบล้อโยนบาปให้เขาผู้บริโภค
อ๋อ
บริโภคน้ำมันแพง นะครับ
ภาษีสรรพสามิตที่ที่รัฐ มีอยู่ในหนึ่งลิตรเท่าไหร่
ในภาษีนะสมมติว่าเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยภาษีสรรพสามิตจะมีอยู่ยี่สิบหกบาท
ครับครับ อ๋อ
ถ้ารัฐยอมลดภาษีสรรพสามิตตัวนี้ออกเสียแทนจะไปหารายได้จากที่อื่นมา
ครับ
มาทดแทนมาชดเชยแต่รัฐไม่ทำ
อืม
รัฐ มาลด น้ำมันดีไบโอดีเซลแทนที่จะผสมเป็น บี ยี่สิบ ยี่สิบ ให้เหลือ บี เจ็ด บี เจ็ด นี่จะเป็น
อืม
B มาตรฐานตั้งแต่ปี หกเจ็ด
ครับ
แต่วันที่กุมตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาถึงมีนานี้
ครับ
จะเหลือ บี ห้า
เท่านั้น
เท่านั้นเพราะฉะนั้นน้ำมัน น้ำมันปาล์มที่จะเอาไปผสมน้ำมันเป็นดีเซลก็จะลดตามส่วน
อืม
พอลดปั๊บ ผลผลิตที่ได้มันก็จะมากระสะเทือนกับรายได้ของเกษตรกรทั้งทั้งที่เมื่อก่อนหลายรัฐบาลสนับสนุนให้ปลูกปาล์มน้ำมัน
อืม อืม
ครับ
เยอะไหมครับปริมาณของน้ำมันปาล์มที่มันจะต้องเอามาก่อนเนี่ยที่เอาเข้ามาผสมอยู่ใน ดีเซลเนี่ยนะ
ครับ ก็
ปีปีหนึ่งเยอะไหม
ก็ก็ท่านคิดดูเลยว่าถ้าเป็น บี ยี่สิบ เนี่ยน้ำมันร้อยลิตรผสมไบโอดีเซลยี่สิบลิตร
ครับ อืมร้อยยี่สิบ
ถ้ารัฐบาลผลิตต่อวันสมมติว่าห้าร้อย ห้าห้า ห้าร้อยลิตรเอ้ยห้าห้าร้อยล้านลิตรอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะเป็นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นมันก็มีผลกระทบต่อราคา
เนาะ
รายได้ของเกษตรกรฮะ
เพราะฉะนั้นน้ำมันส่วนนี้ไม่เมื่อไม่ถูกใช้มันเราก็ไม่ทำส่งเราไม่ได้ส่งออกไปด้วยน้ำมันด้วยนะ
มันส่งออกก็อยู่ที่ตลาดโลกว่าถ้าตลาดโลกราคาดีก็โอเคก็
อืม อ่า
มันไม่สะเทือนเรื่องราคา
ก็ฉุดกันไป
แต่ว่าถ้าตลาดโลกไม่รับซื้อ
อ่า
นะรัฐบาลเอาให้บริโภคบริโภคนี่รัฐบาลจะมีสต็อกอยู่ในประเทศเนี่ยประมาณ สามแสน ตันไว้บริโภคอย่างเดียวไม่ให้เดือดร้อนแต่ขณะนี้
ครับ
น้ำมันที่บริโภคมันไม่ใช่สี่สิบห้ามันกลายเป็นหกสิบ เจ็ดสิบบาทแล้วเพราะว่า
อืม
น้ำมันในสต็อกเนี่ยณเดือนธันวาเนี่ยมันเหลือ หนึ่งแสนหกหมื่น ตันเท่านั้นเพราะฉะนั้นมันมันน้อยมันจึงกระสะเทือนกับ
มันน้อย
กับกับกับผู้บริโภค
อืมอืม
ก็กลายเป็นว่าเกษตรกรชาวสวนปาล์ม เห็นแก่ตัว
อืม
ในราคาแพง นะอย่างเงี้ยในราคาแพงอย่างเงี้ย
อืมก็เลยมาตกหนักที่ พี่น้องชาวสวนปาล์ม
ครับผม
นะเพราะว่า รัฐไปเหมือนว่าไปเข้าข้างสิบล้อ
ครับ
<laughs> แล้วก็ทำให้ชาวเกษตรกรชาวสวนปาล์ม เดือดร้อน
เดือดร้อน ครับ
ก็ เรื่องนี้ประธานมั่นใจเลยนะฮะว่าถ้าเกิดไอ้น้ำมันปาล์มเราเนี่ย ได้เข้าไปมีส่วนกับน้ำมันนะนะ
ครับ
มันจะฉุดให้ราคา เราเสถียรเสถียรขึ้น
ครับ
ไม่วูบวาบ
ไม่วูบวับเพราะว่ามันเป็นวิถีทางของนโยบายรัฐบาลตัวเดียวเท่านั้นแต่ถามว่าตัวอื่นที่จะมา support ถึง สิ่งที่มาจากน้ำมันปาล์มก็คือ รัฐบาลยังไม่มีนโยบายในเรื่องของทำ
อืม
biomedical biomedical ก็คือหมายความว่าเอาไปทำ เครื่องสำอาง
อ่าอ่า
ทำสารหล่อลื่นในไอ้ ไอ้อะไรหม้อแปลงไฟฟ้าหรือที่เป็นชีวมวลต่างๆเนี่ย
ใช่ใช่มันทำได้เป็นมากกว่าสิบอย่าง
ครับผม
แต่แต่ขีด ขีดความสามารถของของรัฐเนี่ยยังยังยังไม่ถึงตรงนั้น
ครับ
ใช่ไหมฮะก็เลยทำให้ให้มันเกิดอย่างนี้ขึ้นมา
ครับ
ทีนี้ ทำไมในคณะกรรมการเขาเรียกคณะกรรมการอะไรฮะที่เรามีส่วนร่วม
พืชและพืชน้ำมันฮะ
เออเรามีส่วนร่วมอยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
ของตอนนี้มีท่าน มานัสพุทธรัตน์เป็นคณะกรรมการซึ่งอยู่กระบี่
อ๋อก็เป็นประธานแปลงใหญ่อะไรพวกนี้เหมือนกัน
ประธานของ คนปลูกน้ำมันเจ้าสวนปาล์มน้ำมันแห่งประเทศไทย
อ๋อ ไปพูดแล้วเขาก็ไม่ฟัง
ไปพูดแล้วแต่ว่ามติออกมาว่า จะลด บี เจ็ด เอ้ยจะลดเอ่อ บี เจ็ด เหลือ บี ห้า ขณะนี้จนถึงมีนาแล้วก็ในอนาคตปีหกเจ็ดเนี่ยไม่มี บี สิบ บี ยี่สิบ แล้วจะเหลือ บี เจ็ด ตัวเป็น B มาตรฐานตัวเดียว
อืม
ครับ
นี่คือสิ่งที่ที่เจ็บปวด เมื่อเมื่อเราร่วมในคณะกรรมการแล้วไม่ฟังไม่ฟังเราเนี่ยทีนี้ มาตรการขั้นต่อไปที่พี่น้องชาวสวนปาล์มอยากจะ เคลื่อนไหวต่อไปเพื่อให้มองเห็นเราอะ
ครับตอนนี้ ท่านมนัสก็กำลังรวบรวมหรือว่าปรึกษากับสมาพันธ์ปาล์มน้ำมัน ทั้งทั้งประเทศว่าจะมีแนวทางอย่างไรเพราะเวลาเดินนี่ต้องเดินไปด้วยกันไม่ใช่ว่าเอาความคิดของคนใดคนหนึ่งเป็นเป็นตัวตั้งนะครับตอนนี้เรายังไม่ทราบจากว่าสมาพันธ์แห่งประเทศไทยเนี่ยเขาจะเดินเป็นยังไง
ครับพี่น้องชาวสวนปาล์มนี่ต้องเป็นหมื่นๆครอบครัวแน่นอน
ครับผมเป็นแสนฮะ
เป็นแสนเนาะ
ถ้าถ้าถ้านโยบายของรัฐเนี่ย ถ้าใช้บริโภคในประเทศเนี่ยรัฐบาลจะต้องเก็บไว้ สามแสนตัน
ต้องสต็อกไว้
สต็อกไว้ ถ้าไม่ถึงเนี่ยมันจะเดือดร้อนเหมือนขนาดนี้เมื่อเดือนธันวาเนี่ยมันมีแสนหก
อ๋อไม่พอ
แสนไม่พอไม่พอก็ทำให้ราคาของ น้ำมันปาล์มมันขยับขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้า มีมากกว่าสามแสนตันรัฐบาลก็สนับสนุนการส่งออก ให้ให้ให้ผู้ส่งออกเนี่ยกิโลละสองบาทช่วยสนับสนุนขายออกให้ แต่ถ้าถ้ากรณีตลาดโลกขายไม่ได้เนี่ยมันต้องมี นโยบายที่ทำให้ เมื่อขายไม่ได้มันต้องมาใช้เองมาใช้เองก็ต้องไปทำ บี สิบ บี ยี่สิบ เพราะเรายังไม่มีโครงการที่จะไปทำเครื่องสำอางทำเครื่อง ปิโตรเคมีเคมีคอนอะไรเนี่ยฮะยังยังไม่มีครับ
วันนี้วันนี้ประธานก็เจ็บปวดนะนะ ก็เลยแสดงสัญลักษณ์โดยการติดป้ายข้างรถไว้เลยให้รู้ว่าถ้าคุณเลือก ทางด้านอย่างเดียวพวกเราก็ตาย ใช่ไหมครับนี่คือการ เคลื่อนไหว อาจจะเป็นเล็กๆก่อน
ยังยังยังเกิดเจ็บปวดอีกเรื่องหนึ่ง
อ้าว
คือเรื่องนี้ จู่ๆเมื่อก่อนเนี่ยมันมีการน้ำมันนำเข้า
อ้าว
ทางบกผ่านด่านสะเดาผ่านทุกด่าน
อ่าเข้ามาจากมาเล
เข้ามาเลยพวกเราก็รวมตัวกันและกำหนดเป็นเป้าหมายให้รัฐบาลเนี่ยเข้า น้ำน้ำมันเข้าเนี่ยมีสามท่าเรือเท่านั้น กรุงเทพแหลมฉบังแล้วก็ กรุงเทพแหลมฉบัง
สงขลาไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ท่าเรือ
ท่าเรือสามท่าเรือฮะนะ พอเข้าได้สามท่าเรือนี้ ก็มีการสามารถตรวจเช็คน้ำมันที่นำเข้าได้
ได้
ยกตัวอย่างเหมือนกับ ข้าว
ครับ
ของพัทลุงเนี่ยเวลาจะส่งไปมาเลเซียต้องมาส่งที่ท่าเรือแล้วขนไปมาเลเซียนะฮะฉันใดฉะนั้นเมื่อเนี่ยรัฐบาลเนี่ยกำลังจะอนุญาตโดยกระทรวงพาณิชย์ ให้ลาวขนน้ำมันจากมาเลเซียซื้อจากน้ำมันมาเลเซีย ห้าพัน ตันผ่านประเทศไทยไปยังลาว เราก็ไม่ใช่ว่าจะปิดกั้น แต่ถามว่าทำไม ไม่ขนส่งที่ท่าเรือเรารู้อยู่แล้วว่าเอาน้ำมันจากด่านสะเดาไปลาวเนี่ยมันจะมีตกหล่นตรงไหนจากโรงงานในพื้นที่ประเทศไทยบ้างหรือไม่
ครับเราไม่มั่นใจเรื่องของโลจิสติกแล้วผู้คนที่เกี่ยวข้องอาจจะมั่วๆเข้ามาใช่ไหมฮะเพราะว่าประเทศไทยเราเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว <laughs> นี่ครับนี่คือความระทมทุกข์ของพี่น้องชาวสวนปาล์ม ของประเทศไทยณเวลานี้นะครับ เรียนฝากย้ำไปยังผู้เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าถ้าท่านมองไม่เห็นความสำคัญของเขาเนี่ย ความร้อนนะครับความร้อนระอุ ตรงเนี้ยมันอาจจะคุโชนเป็นไฟขึ้นมาก็ได้แม่นบอ
แม่น
<laughs> เราช่วยท่านแล้วแต่ท่านต้องช่วยเราด้วยใช่ไหมครับ ใช่ <laughs> ผืนดินใต้เป็นผืนดินที่มีความสงบสุขร่มเย็นนะครับ ทรัพยากรธรรมชาติมากมายพี่น้องก็เหน็ดเหนื่อยในการ ประกอบสัมมาอาชีวะวันนี้เขาเดือดร้อน จะต้องมองเราด้วยใช่ไหมครับ
ได้ครับ
<laughs> พี่น้องเราเป็นชาวจังหวัด
ประจวบคีรีขันธ์
อำเภอ
บางสะพาน
ตำบล
กำเนิดนพคุณ
หมู่บ้านอะไรนะฮะ
บ้านหนองตาจา
หนองตาจา
หนองตาจา
หนองตาจานะครับนี่เสียง สะท้อนเล็กๆออกมาแล้วเดี๋ยวต่อไปนะครับอาจจะมีอะไรให้ดูมากกว่านี้เนาะ
ครับผม
<laughs>
ปาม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 น้ำมัน ปาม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 น้ำมัน มามามาเรามามาเถิดเรามาปลูกปาล์มน้ำมัน เลือกพันธุ์ดีเร็วพันธุ์ปลูกปาล์มน้ำมันเรานั้นสุขใจ ดินดีปุ๋ยดีน้ำดีจัดการดีลูกดกมากมายปลูกปาล์มน้ำมันเอาไว้มีรายได้ทุกยี่สิบวันเอ้าปาล์ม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 น้ำมัน ปาล์ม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 น้ำมัน
อันนี้ประท้วงรัฐบาลว่ะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คำรณคำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ